สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมกับพาทุกคนมาเบิ่งนะครับ อันนี้เรามาชมไก่รุ่นสามเดือนนะครับผมไก่รุ่นสามเดือนนะครับนี่ครับจะเป็นประจะ อ่าโตประมาณนี้นะครับสามเดือนนี้น้ำหนักที่อยู่ประมาณ อ่าเก้าขีดถึงหนึ่งกิโลนะครับเป็นขั้นต่ำนะครับเก้าขีดถึงหนึ่งกิโลนะครับผม นี่นะครับไก่ชุดนี้นะครับอายุสามเดือนเราก็จะแยกออกมาจากอ่า เล้าอื่นนะครับ ไก่ที่จะชั่งกิโลขายนะครับถ้า ไก่ที่จะชั่งกิโลขาย นะครับถ้าอายุสามเดือนแล้วนะครับอายุสามเดือนเต็มเราจะจับแยกออกมานะครับจับแยกออกมา เพื่อที่จะมาขุนหัวอาหารหมูนะครับนี่คือหัวอาหารหมูผมจะให้ตอนเย็นนะครับ ให้หัวอาหารหมูตอนเย็นวันละวันละประมาณสามขีดถึงสี่ขีดนะครับบ่ถึงครึ่งกิโลนะครับ ให้วันละสามขีดถึงสี่ขีดนะครับ นี่ครับ อันนี้คือไก่รุ่นสามเดือนแล้วนะครับคืออายุเขาสามเดือนอ่าไก่ชุดนี้คือเขาจะบ่ทำพันธุ์นะครับเราจะชั่งกิโลขายนะครับ เราจะชั่งกิโลขาย แบบนี้จะมีอยู่สี่เล้านะครับผมอ่ารุ่นสามเดือนนี่จะมีอยู่สี่เล้านะครับมีอยู่ทั้งหมดดูสี่เล้า ตอนนี้เล้าละประมาณสามสิบตัวนะครับแต่เล้านี้เราจับ จับไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับผมประมาณสามสิบตัวก็จะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบตัวนะครับนี่อันนี้คือไก่อายุสามเดือน เราจะให้อาหารหมูนะครับตอนเย็นนะครับอาหารเย็นวันละประมาณสามขีดนะครับเทลงไปเลยนะครับผม เทลงไปเลยนะครับผม เพื่อที่จะคุ้นให้เขา น้ำหนักดีนะครับถ้าไก่ได้กินอาหารหมูนะครับผมถ้าไก่ได้กินอาหารหมูเขาจะน้ำหนักดีนะครับผม เขาจะน้ำหนักดี นะครับแล้วก็อ้วนนะครับก่อนที่เราจะจับขายนะครับเขาจะขุนทั้งสี่นะครับครึ่งเดือนนะครับเราจะขุนแบบนี้ครึ่งเดือนก่อนที่จะจับขายตอนที่เขามีอายุสามเดือนครึ่งนะครับผม อ่า ถ้าไก่ตัวไก่ถ้าไก่ รุ่นด้านนอกนะครับที่เฮาบ่ได้สั่งกิโลขายเราจะไม่ให้ไก่กินอาหารหมูนะครับผมไก่ที่เราจะทำพ่อแม่พันธุ์นะครับไก่ที่เราจะนำไปทำพ่อแม่พันธุ์เราจะไม่ให้ไก่กินอาหารหมูนะครับเนื่องจากว่า ป้องกันนะครับเรื่องของโรคขาอ่อนนะครับแต่ว่าทางฟาร์มเราก็ก็ไม่ได้กลัวนะครับแต่ว่าเราป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไก่ที่กินสมุนไพรไก่นะครับเขาจะป้องกันสมุนไพรไก่เขาจะป้องกันโรคขาอ่อน ของไก่ที่กินอาหารหมูอยู่แล้วแต่ว่าเป็นการ save เรื่องของอาหารด้วยเป็นการประหยัดนะครับแต่ถ้าไก่ที่เราจะชั่งกิโลขายเนี่ยครับเขาจะเอามาขุนอาหารหมูจังซี่นะครับ ก่อนขายครึ่งเดือนนะครับ น้ำหนักเขาก็สิอ้วนนะครับ น้ำหนักก็จะอ้วนเอ่อน้ำหนักก็สิหลายแล้วก็โตก็จะอ้วนนะครับผมไก่ก็จะอ้วนนะครับผมบ่มีตัวจอยนะครับ อันนี้คือสามเดือนนะครับผมอันนี้คือไก่สามเดือนนะครับ ชุดนี้คือสามเดือนนะครับผมพอถึงสามเดือนครึ่งเราก็จะจับขายทันทีครับชั่งกิโลขายทันทีนะครับผม เราจะมาขุนอาหารหมูก่อนสิบห้าวันนะครับ ถ้าไก่เขาได้กินอาหารหมูนะครับน้ำหนักเขาจะดีนะครับ พี่น้องน้ำหนักจะดี เนื้อเขาจะหลายเขาจะอ้วนนะครับยามเขาจับทรงพ่อค้าคนกลางหรือพ่อค้าโรงเชือดเขาก็จะบ่ได้ตินะครับ ว่าไก่ไก่จอยนะครับ แล้วก็จะไม่ต้องกังวลว่าไก่จะเป็นโรคขาอ่อนนะครับ เพราะว่าเราให้เขากินอาหารหมูแค่สิบห้าวันนะครับผม นะครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมกลับมาแชร์นะครับทริคเล็กๆน้อยๆนะครับก่อน อ่าก่อนจับไก่ขายนะครับผมนี่เขาอิ่มแล้วนะครับเขาจะให้เขามือละประมาณสามขีดถึงสี่ขีดเนี่ยครับมือละครึ่งถ้วยนี่นะครับวันละครึ่งถ้วยนี้นะครับให้เขาได้กิน นะครับพอปกติเขาจะกินอาหารไก่ใหญ่อยู่แล้วนะครับผสมรำนะครับอาหารไก่ใหญ่ผสมรำแล้วก็เฮากับสิตักอาหารหมูให้เขากินมือละ ครึ่งถ้วยนะครับครึ่งถ้วยนี่นะครับผมเป็นประมาณสามขีดนะครับผม ครับสำหรับที่นี่กสิจากกันไปแล้วนะครับฝากผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮาแล้วก็ผู้ใดที่สนใจสมุนไพรไก่ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด นะครับ ไอ ดี ไลน์ ที ยู เอ็ม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หก แปด ห้า ห้า นะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ